นะครับผอ.ปิยะไตรยงและคณะครูโรงเรียนบ้านโต่งโต้นนะครับ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสแห่งเดียวของตำบลหนองอึ่งเราแห่งที่สองนะครับมีสองแห่งกับโรงเรียนบ้านหนองขานะครับ ขยายโอกาสนะครับ
ค่ะ ของขาเรานะคะมาในเพลงนะคะ หลวงพี่ 4G นะคะ
โรงเรียนบ้านโต่งโต้นได้เนาะลูก แม่นป่ะ โรงเรียนบ้านโต่งโต้นนะครับ เพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์ครับแม่ห้างมหาเสน่ห์
โมเมนค่ะหลวงพี่ 4G
อ่ะ
โอ้แม่ห้างมหาเสน่ห์เกือบผิดเพลงเกือบเพิ่นได้ลงเวทีก่อนตัวนี้
พร้อมหรือยังลูกพร้อมหรือยัง พร้อมนะ
ถ้าพร้อมแล้วขอซาวมาเลยค่ะ
มา ตบมือได้พี่น้องสวดๆนะ
ยาวนะเลยนะ
นักเรียนทุกคนครับเต้นเลยเด็กๆเราข้างล่างก็เต้นเลย
มาเลยค่ะร่วมแม่ท่าเวทีได้เลย เด็กๆหน่อยเอามาเด้อหน้าเวทีก็เอาผู้ปกครองก็เดิน
ลืมใจจังเราเจอไม่ห่างมาจังเต็มตาหล่อนนั่นนาอายุเอาไปแล้วเกินสะสมหน้าตาท่าทางก็ที่เทียมมีเสน่ห์เป็นกองของเดิมมันจะเคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าจันแล้วก็จะกินใจมองใดแล้วก็ดูว่าพันปืนไฟแล้วมองไหนแหลกลานไปแล้วมันบัวพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่ว่าสาวนักเรียนมอ ทั้งเจ้าเจ้าสาวนักเรียนมอ โอ้น้องอายคือต่อจอจันละสาวแม่ห่างคนงามคำเป็นเอ้ยเคยมีแฟนแต่ตามมาธรรมดาบ่เกินแล้วนางนั้นเคยมีแฟวเคยพอก็พอบ่าบ่ห่างจากสร้างห้ามใจไว้ก็บ่ฟังให้น้องเอ้ยอายมาเสยแม่ห่างคนไทย สบายใจที่แค่ในใจจะบ่เป็นคุยบ่สวยๆไม่ชมไม่ถูกกับผู้ใดน้อแม่เย็นแล้วต้องเป็นแม่ห้างกับพ่อแม่ห้างคือทองสงการระบบมาพอมือนี่น้องพี่เลยนิยมนิยมนิยมพี่สาวนิยมอยากเรียนอยากรู้อยากลองอยากจองและผู้สักสมแม่ห้างไปสาวตาคมแล้วไปหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาที่นี่รักที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาใดเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย ต้องรู้ว่าสาวแม่ห้างไม่ได้ไม่ได้อีดีอีดีสมมาการนะนี่แหละเป็นสิ่งดีที่ต้องการเพราะเอากันคือจอกคือจอกคือจอกจอกจอกคือจอกคือจอกคือจอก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  เคยติดจอรักไงมาและคนละก็ตามสร้างลำมันบ่ห่างสร้างมันบ่ห่างยังก็ทอและน้องดีอยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างซะแล้ว อยากแลอยากลุ้นอยากเลียอยากเลียเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างแม่สาวตากลมไปหนึ่งไล่ล้านตะแล้วแก้วตามีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหาหยังเลย กับคุณผู้ว่าสาวแม่ห้างดาวิราที่ดี
เอาอย่างไรมาเนี่ย มา
ดื้อสมประการนางนี่แล้วก็สิ่งดีๆการ
ว่าท่าอย่างน้อนี่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
ฮะเล่นท่าแบบนี้ละลูกหลานมันจะสิออกมาหลายๆ
เอา
พอสันบ่ได้แต่ละโรงเรียนเด็กหน่อยหน่อยไปเรื่อย
เอาเด้อนางเด้อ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  เคยติดต่อต้องไกลมาและคนละก็ตามสั่งลำมันบ่ห่างตั้ง
เตี้ยข้างล่างเอาไว้เลยลูก
ครับ
สั่งมันบ่ห่างยังทอน้องดีห่วงชีวิต
สุดยอดมาก รุ่นนี้นะครับคุณหมอจะไม่คุมกำเนิดให้เลยนะครับรุ่นนี้จะไม่คุมกำเนิดให้ จะให้มีลูกคนละ10คนละ
ขอบคุณค่ะ ขอ